ลับมา
ออกมาแล้วออกมาจากต้นละ
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด
ลุงสวัสดีครับ
โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมีวายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ
ว่า ว่าฉากหน้าเป็นทองคำแท่ง เออ ฉากหลัง ฉากหลังมันเป็นเงิน อย่างเมื่อวานลุงโชว์กล้าม เพชร
เคยโอบกอดเธอเอาไว้ ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวัน เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหาว่าเราย่ำยี ความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหาว่าเราย่ำยี ความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ
เอาต้มลุงน่ะตังหมดแล้วก็เอามาแม่
ลืม
ที่สอง
คลิปให้ลุงหน่อย
ขอบคุณฟ้าที่ทำ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ได้พบกัน ขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้
เขาทำงานเป็นทีม
ใจบ่เคยหัก
โอ้ทำงานมากจนผมแดง
ยังเฝ้ารอมาหลาย
สวยก็สวย
ก็มาจัดการที่
ดีครับดีครับดีครับ
ฟังกลับมานะ ไม่จะจัดให้ไปอยู่กระท่อม
พี่มานา ทำงานเป็นครูแดน อะไรพี่
ขอบคุณครับไม่สมบูรณ์แค่ที่แล้วแต่งานราศีคนยังไม่มีพ่อกับคนอื่นเนี่ย ขอบคุณครับ
เมื่อกี้โดนแซวเป็นไงบ้างรู้สึกนะครับ
เฉยๆค่ะเพราะว่าพี่มานาหนูไม่ถือสาแกหรอกเพราะว่าแกมีอายุแล้ว
อ๋อมีอายุแล้ว โอ้ยทำไมอ่ะโอ้โหโดนแซวกลับพี่พี่มานาแบบโอ้
ประมาณนี้แหละ
เออจัดไปจัดไป
เฮาไปด้วยกัน ร่วมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส
ไปเรื่อย
เพียงเธอจะไม่เผลอนอกใจ
โอ้นอนเลยแบบนี้พี่ต้นดูพี่เขาทำอุโมงค์ให้เลยอ่ะ
อุโมงค์นอนเหรอ
เออ
อุโมงค์นอนอุโมงค์นอน ได้สบายเลย เข้าไปเอาของวางขยับเข้าไปข้างในแล้วก็ นั่งเก้าอี้นอนก็ได้อะไร
ตัดตัดดิ ตัดที่นอนเลย
เดี๋ยวพี่ต้นขึ้นรถ เก็บขาเก้าอี้เอ้ยเก็บขากล้องแล้วก็ขึ้นรถ
เก็บเอานึกว่าจะเก็บขาตัวเองแย่เลย
ขาเก้าอี้ขึ้นไปนั่งลองดู
ตามมาดิ
เอาลองขึ้นไปดูก่อน
เอาเอา เอาขา
ลุงก็แซวเอา
โดนแซวแล้ว
ห่วงจังเลยกล้องเนี่ย
เอาอุปกรณ์ทำมาหากิน
อาจจะต้นฮักจะสาธิตนะลองดูว่า
เอาซุกตูดซุกตูด
ถ่ายเขียว
ตะข่ายเขียวเอาไปพิงหลัง ป้าแตนก็ออกมาแล้วโอ้วันนี้ป้าแตนออกมาในทรงผมที่เซ็กซี่นะคะ ตาซานก็ออกมาแล้วเนี่ย
มีผ้าไว้พิงหลังนั่นน่ะต้องนั่งหลัง
เวทมะพร้าว
ก็นอนโอ้นอนได้สบาย
นั่งมาให้นะ มารองนั่งเนาะฟูกนอนนะจะได้รองนั่งนั่งสบายนะคะ ก็เป็นความห่วงใยนะคะ จากลุงพลป้าแตนเนาะ
เออนานโอ้ยนอนไปด้วย โอ้ยสบายมากเลยทีนี้ โอ้นิ่มเลย
มีหมอน
น่ามีหมอนมีที่นั่งด้วยโอ้โห ต้นฮักเอ้ยสบายแล้วทีนี้
เป็นลุงจิมนี่พอดีล็อกกันแล้วเนี่ย
เออก็ลุงคิดว่าพอดีแหละ
ลุงจิมตัวเล็ก
เปลี่ยนกันไหมลุงจิมไปแทน
เจ้าหนู
พิงหลังได้ลุง
เอาบางต้องไปส่งไปขี่รถทัวร์มาเดี๋ยวออกค่ารถทัวร์ให้
อยากลองก็ดี
ถามถึงคน
ยาวพิงหลังได้ กว่าจะถึงไม่ใกล้ๆหลายชั่วโมง
สบายเนาะโอ้ยสบายแล้วต้นฮักเอ้ย ก็ลองดูนะคะ ว่าสบายไหม พอดีเลยเนาะตัวต้นฮักนี่พอดีเลยนะคะ
ก็ดีกว่า ดีกว่านั่งไปไปนั่ง
ก็ลุงพลว่า ไม่มีที่นั่ง เหนื่อยก็นอนนะต้นฮัก
พี่ต้นพี่ต้น sample เอ็นหลังนี่ โอ้ สบายเลย แจ๋วแจ๋วเลยอ่ะ
ขึ้นแม่ขึ้นรถแม่
อย่าบังกล้องลุง
จะบังกล้องแม่
เนี่ยตีนก็มาได้บัตรเลย
อย่าไป
พี่ชัยจะขึ้นด้วย
ไม่ให้บ่าว
พี่ชัยจะไปด้วย
จะขึ้นตรงนี้พอดี ไปเสร็จแล้วขึ้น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 
เอาลองดูสินุ
ลองดูลองดูลองดูก่อนลองดู
บอก
เออเอาเป็นจุดๆก่อน
ผ่านบางเยี่ยมไหม
บ่าวโน้บ่าวโน้บ่าวโน้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
พี่ชัยไปดิ
โอ้ไม่เป็นไรบ่าวโน้จะไปก่อน เอาขึ้นที่
โอ้ยเจ้า
ไปนั่งไหม
เขาจะเป็นละงานระยอง
ไปซักผ้าอยู่แม่เจ้าบริษัท
ข่อยก็กำลังศีรษะก่อนแต่จะไม่มีจังหวะใส่แล้ว
ข่อยก็บ่มีนี่นี่ข่อยเห็นบอกข่อยลืม
ต้นฮักไม่เอาแล้วหมวกเนี่ย
โอ้ย ลืมหมดสิ
นะช้ำเลยถุงดำหมดเลย ช้ำเลยถุงดำ
ส่งอาหารได้สั่น
ส่งทหารกันอยู่คุณ
ยังบ่เปลี่ยน
ตัดเสียง
เปลี่ยนแล้วซักแล้ว
ตัดเสียงยาวประมาณสอง
อ๋อเป็นไปนี่ก็ไปเปลี่ยนสูทอีกเฮ็ดเวียก
แมน
ส่งทหารอีก
ผมก่อนครับ
ไปตัดผม
ครับผมมันบดีมันยาว
ไปแล้วไป
ตัดผมทิมแมนตัดทิมเลย
ป้าบอกเมื่อวานนี่แหละ เล็กๆอ่ะป้ามาปลูกยิ่งเป็นหัวแบบหัวเผือก
ตัดผมมันยังไงก็ตัดใจ
อ่าไม่มีหน่อเลยป้า
ตัดใจไปดิ
ป้าก็พลอยถุงดำ
ลอง
ผมตัดพวกเขาเอง
เพื่อนพร้อมไหมแม่จะจัดการให้วันนี้
ไม่ง่วงนอนหรอกปล่อยมุก
จะเอาปิ๊งเลยนะจะเอาปิ๊งให้เลย
แสดงว่าภาพหน้าปกนะคะเมื่อกี้
ใช่แล้วสายแปด
เอาเดาถูกใช่ไหมเมื่อกี้
ภาพหน้าปก ผมไม่ได้เห็นแบบ ที
ลุงเอากี่นาที ยาวๆเนาะ แอดในนะคะสอง
จริง
ไปว่าเจ้า
เอ้าลงไรระบบครับ
คุณไปลงคลิป
เป็นยังขึ้นลงไร
อยากไปกับพี่ต้น
โบแมนครับ เอฟ ซี ไล กดไลค์ไงกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์
ฝากอะไรนะคะ
ฝากกดไลค์ครับ กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดไลค์นะคะไลค์
ที่มันกดให้
เดี๋ยวดูบ้าน
เป็นอาชีพไงเหมือนพี่มนาเห็นไหม พี่มนาตอนกลับบ้านก็นอนไลฟ์ไปในรถ
ให้
ตอนนั้น
พี่ต้นฮักนะคะพร้อมหมอนนะ
อยู่ในรถก็ไลฟ์อยู่ไปนาก็ไลฟ์ ไม่ไลฟ์แต่
ไปสอง
เรื่องอะไรเรื่องแท้
อะไรเนี่ย
โอ้โห
อ้าว น้ำใจจากลุงพลนะคะ
ช่วยสองพันใครจะช่วยบ้าง
ใช่อีกสองพัน
โอ้ยเกินไปกว่านะ
โอ้ยิบยิบ
โอ้ ใจนะครับเนาะ ไม่มี
มา
ใช่
อ่ะลุงลุงลุง
ช่วย
มีเงินละโมนี่
ค่าน้ำมันต้นฮักนะครับเนาะก็ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็
โนะ
ฮะ
เงินนั้นได้ออกครับ
เขาไปเขาเขากลับบ้านนะ
เฟื่อง
ลุงก็ไม่ถือมาแล้วโอ้แบงค์พันนะ
ป้าฮันนี่
แล้ว
มีอีก
ให้แกนั่งเลยให้แกนั่งเลย
ผมมีแบงค์พัน
ไม่ต้องมองมากมองกว้างอะลุงโอ้โห
มองหลายๆคน
มองหลายคน
เอามาบังกล่อง เออ นั่นแหละนะคะเป็นน้ำใจจาก
ห้าหมื่น
ลุงพลป้าแตนนะคะแล้วก็ยูทูบเบอร์ของเรานะ
ขาดอีกร้อยหนึ่ง ขาดอีกร้อย
ใส่ตกใส่
อยู่เพื่อน
เอาพกมาแต่กระเป๋าเลยให้เร็ว
ขาดอีกร้อยหนึ่งสามพัน แอดมินกำลังเตรียม
พี่เน่งไม่เยอะละ คือตื่นมาทุกคนถือแต่กล้องไง ป้าก็ยังไม่วิ่งเลย
เอาพี่ต้นก็จะลงมาแล้ว
อันนี้ฝาก ค่าน้ำมันต้นฮักนะครับ ของลุงสองพันลูกที่นี่ ห้าร้อยนะครับแล้วก็ยูทูบอีก ห้าคนนะสามพันบาท
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณขอบคุณป้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เดินทางนะครับ
หลายๆท่านนะคะ แล้วก็ขอเป็นน้าเป็นน้าของต้นฮักค่ะ เป็นคนเอาต้นฮักมาทำยูทูบเบอร์แล้วมาฝากลุงกับป้าไว้ ถ้าทำสิ่งไหนไม่ถูกไม่ควรกับพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์หรือลุงป้าขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
ขอโทษนะครับถ้าทำตัวอะไรที่ทำตัวไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะที่ช่วยค่าน้ำมันรถไป
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณครับ
ฝากป้าด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะพี่ต้นเดินทางปลอดภัยค่ะพี่เดีย
ขอบคุณที่ให้กล้วยไปขอให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างกล้วยๆเนาะเอาไปให้ต้นฮักเขามีที่สามงาน จะเอาไปให้เขา
ขึ้นอ่ะกล้วยหอมทองมันจะเป็นเป็นที่ถ้าถ้ามันขึ้นต้นมันหนาหนอมันจะเยอะมากๆขยายได้ไวแล้วแถวโน้นน่าจะปลูกได้ดีเพราะดินมันน่าจะดีกว่าที่นี่
เป็น ราชบุรี
สายน้ำก็จะสะดวกกว่าใช่ไหม
สะดวกกว่าครับ
เห็นลุงเขา
ไม่ต้องปลูกลึกปลูกกล้วยไม่ต้องไม่ต้องปลูกลึก
ไอ้ที่ใบตัดตัดเยอะไหมคะไม่เคย
ก็ บอกต้นฮัก
นิดปลายนิดเดียว แล้วมันจะงอกขึ้นมาเองมัน
สามสิบเซน
เพราะใส่ถุงดำก่อน
จะได้ได้สี่สิบต้นเป็นพาณิชย์
ใส่ถุงดำถุงถุงดำใหญ่ๆอ่ะถุงดำขนาดใหญ่ๆแล้วก็ เพาะลงไปก่อน
ที่ราชบุรีพอดีซื้อให้เขาก่อน เขาก็หมด นี่ละ ที่ดินจะทำบ้าน แล้วก็ ถ้ากล้วยแล้วปลูกได้สี่สิบต้นแล้วจะให้เอามาโชว์ให้ดู
นี่ไงให้ได้ผลนะสี่สิบต้น
ขอบคุณครับ
ก็มี
จะเอามาโชว์
พอลี่ไปด้วยที่แนะนำแล้วอันนั้นอะไร
ถ้าจะน้ำว้าพัน
ที่ได้ไปนี่อะไร ทอง
ทองเพชรบุรี
สีเขียวนั่นเรียกอะไรคะ
ก็ เอากล้วยเขียวด้วยเหรอ
มีมีครับ
อ๋อพันธุ์เขียวเลยเหรอ
อ่าหอมเขียวจะมีหอมเขียวลูกใหญ่ๆกว่า
มันแตกต่าง
ก็มันสุกมันจะสีเขียว ครับ
มันจะดูไม่ออกแล้วมันสุกต้องดู เขียว
หอมเขียวมันสุกแล้วต้องดู เปลือกเปลือกมันจะเขียวหอมเหมือนกันครับแต่เปลือกมันจะเขียวเราคิดว่ากล้วยเป็นสุกดีมันเน่าแล้วนะ
ที่ลุงบอกว่าไส้เอ่อมันจะหอม